ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่จะมาทดลอง ก็คือ power meter นะครับ power meter เดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับ มี ซี ที ร้อยแอมป์นะครับ เปิดได้ เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวนี้ก็น่าจะประมาณ ใส่สาย ห้าสิบ ก็น่าจะจะแน่นนะครับ ประมาณสาย สามสิบห้า สาย สิบหก นี่ใส่ได้สบาย เปิดปิดได้ นี่ ตัวนี้จะเป็นโมดูลสื่อสารนะครับ อาร์ เอส สี่แปดห้า กับคอมพิวเตอร์ ในคอมพิวเตอร์ก็จะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะใช้อ่านค่าจากมิเตอร์ตัวนี้นะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ PZEM ศูนย์หนึ่งสี่ หรือ ศูนย์หนึ่งหก เอ ซี Communication Module นะครับ โวลเตจตั้งแต่ แปดสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ Resolution น่าจะเป็นความละเอียดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ Measurement Accuracy ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Accuracy ก็คือความแม่นยำในการวัดนะครับมีมีคู่มือมีการต่อวงจรนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน การต่อวงจรก็ตามรูปเลยนะครับ ข้างล่างตรงนี้เป็นแรงดันนะครับ ข้างบนเป็นกระแสนะครับ ต่อเข้ากับ ซี ที ฝั่งนี้จะเป็นพอร์ตสื่อสารนะครับ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ จะต่อเข้ากับ ยู เอส บี to อาร์ เอส สี่แปดห้า ตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครพอจะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Arduino Raspberry Pi พิก หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถเขียนโปรแกรมติดต่อสื่อสารกับตัวมิเตอร์ได้นะครับ เอาไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อวงจรทดลองดูกันนะครับ โอเค มาดูการต่อวงจรนะครับ ในคู่มือนะครับเขาบอกว่า สองอันนี้นะครับต่อกับ ซี ที นะครับ แล้วก็สองขั้วนี้ต่อกับ Line แล้วก็ neutral นะครับ โหลดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็ต่อเข้ากับ ยู เอส บี to ไอ เอส สี่แปดห้า นะครับ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ผมทำปลั๊กขึ้นมานะครับ ปลั๊กตัวนี้ก็จะเสียบเข้ากับ ปลั๊กไฟบ้านของเรานะครับ แล้วก็มี สายไลน์กับ neutral ออกมาสองเส้นนะครับ เพื่อที่จะต่อ เลี้ยงกับตัวนี้นะครับ ซี ที ก็จะคล้องกับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็โหลดจะมาเสียบปลั๊กใช้งานนะครับ ในการทดลองนี้นะครับ ใน ตัว โมดูลนะครับ ก็จะบอกว่า ฝั่งทางนี้ให้ต่อ line neutral นะครับ ก็คือข้างบนนั่นเองนะครับ โอเค ซี ที ผมก็จะคล้องเข้ากับเส้นนี้ นะครับ ฝั่งทางด้านนี้เรียบร้อยนะครับ รอแค่เสียบปลั๊กเข้าไป นะครับ ก็สามารถเอาโหลดมาเสียบอันนี้เพื่อที่จะวัดได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ต่อ A เข้า A B เข้า B นะครับ ตัวนี้ B เป็นสีเหลือง ก็แสดงว่า B จะอยู่ข้างบน ตัวสายสัญญาณ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ส่วนมากจะเป็นสายตีเกลียว สายคู่ตีเกลียวนะครับ เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมทดลอง ฝั่งนี้เสียบเข้ากับปลั๊กไฟนะครับ ฝั่งนี้เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ นำโหลดมาเสียบใส่ปลั๊กนี้นะครับ เพื่อวัดการใช้พลังงานนะครับ เดี๋ยวจะสวิตช์ไปที่ หน้าจอคอมนะครับ โอเค โอเคนะครับ ต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กเข้าไปเลย นะครับ ตอนนี้ก็มีไฟ มาจ่ายที่ปลั๊กนี้แล้วนะครับ แล้วก็ มีไฟมาจ่ายที่โมดูลนะครับ โดยที่ ซี ที วัด ตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ก็เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับ โอเค ที่จอคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ผมจะวางไว้ที่ คำอธิบายวิดีโอนะครับ ซึ่งดาวน์โหลดได้ตรงนี้นะครับ PZEM ศูนย์หนึ่งสี่ and ศูนย์หนึ่งหก Software in English นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ Run Set COM port นะครับ ถ้าเรายังไม่รู้ว่า COM port เราเป็น COM port ไหนนะครับ ก็ มาที่ My Computer ของเรานะครับ คลิกขวาตรงที่ว่างนะครับ แล้วก็ Property นะครับ ตรง Device Manager นะครับ มาที่ Port นะครับ ของผมจะเป็น คอม สี่ นะครับ เราก็ เอา คอม สี่ มาเซตที่ตัวโปรแกรมเราได้เลยนะครับ อยู่ที่ตัวโปรแกรมก็ drop down list ลงมา คอม สี่ นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กด Start Measure นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีแค่แรงดันกับความถี่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อโหลดเข้าไปที่ ปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อโหลด เข้าไปที่ปลั๊กไฟนะครับ โหลดที่ผมใช้ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นสปอตไลท์สิบวัตต์นะครับ อพอเสียบเข้าไปแล้วนะครับ กระแสก็จะขึ้นนะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หกห้า แอมป์นะครับ power เป็น เจ็ดจุดเจ็ด วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมมีพัดลมอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะเสียบปลั๊กเข้าไปด้วย เสียบปลั๊กพัดลม สิบแปด นิ้วนะครับ ฮาตาริ โอเค เสียบเข้าไปแล้วกระแสก็จะขึ้น เป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง แอมป์นะครับ อันนี้มันก็จะวัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัว Energy นะครับ ก็จะเก็บค่าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการตั้งค่าต่างๆก็ exit ก่อนนะครับ แล้วก็มา set parameter นะครับ ตัวนี้ alarm power นะครับ เป็นวัตต์นะครับ ถ้าเกิดวัตต์เกินเท่าไหร่เราอยากให้มันแจ้งเตือนเราก็สามารถใส่เข้าไปได้ สมมุติตรงนี้ผมใส่ หกสิบ วัตต์นะครับ กดโอเคนะครับ โอเคอีกครั้งนะครับ แล้วก็ start measure นะครับ ตัวเลขมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ คือมันแจ้งเตือนเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ energy มันก็จะวัดไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง วัตต์ hour นะครับ สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการเคลียร์นะครับ เราก็มา exit แล้วก็ clear energy นะครับ กดโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ มันก็จะเริ่มวัดใหม่อีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับการทดลองนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ วิดีโอต่อไปผมจะใช้ตัว NodeMCU นะครับ กับโมดูลนะครับสำหรับประยุกต์ใช้งานนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ